ดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเนี่ยครับตรงนี้นะครับในแผนที่ก็คือตรงนี้นะครับมันเป็นเซนต์บอลอิเล็กทริคอลสเตชันนะครับเพื่อนๆเราต้องยึดที่นี่นะครับแล้วก็ต้องเลือกอีกนะครับว่าเราจะยกให้ใครเป็นคนดูแลนะครับให้ซ u วเวอร์ดูแลหรือว่า กินเรียบร้อยมากเลยเอามาวางไว้บนฝากรกะบปงรถนะครับดูแบบเป็นคนอนามัยมากกินบนโต๊ะเนะครับเราต้องเลือกเอาว่าจะให้เซอร์ไวนลหรือว่าให้ให้ PK นะครับก็คือ p ิสค e ิ e เปอรนะครับเวลาเรายึดได้แล้วก็แล้วแต่เ,เพื่อนๆว่าจะยกให้ใครนะครับเดี๋ยวเเข้าไปข้างในกันโอ้เป็นพวกพวกเลนิเกตมันยึดอยู่นะครับเพื่อนๆเ,เราต้องฆ่ามันก่อน เรียบร้อยนะครับยึดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเน,นี่ยครับเราต้องยึดมาให้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางเข้านะครับว่ามาได้เข้าตรงไหนต้องสำรวจรอบๆนะครับเพื่อนๆเน,นี่ยครับคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ปีนขึ้นมาก่อนนะครับ <c oughs> โอ้โหมันให้ปีนขึ้นไปข้างบนสุดนู่นเลยอ่ะไม่รู้ข้างบนมีอะไรนะครับ <c oughs> โอ้โหสูงมากสูงสุดๆเลยอะครับือซามินาไม่รู้จะถึงหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะครับเนี่ยครับเราต้องต่อเจเนเรเตอร์นะครับเข้ากันกับสายไฟพวกนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เปิดจากด้านอื่นนะครับืดูใต้น้ำจริงๆด้วยยี่สิบสี่เมตร โนพาวเวอร์นะครับก็ต้องเปิดด้านนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเปิดอันนี้ คือ2นะครับของเสียบข้ออันนี้ดูก่อนติดตั้งีได้ด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับเปิดีก่อนนี่คือสามเนาะ ิวิตเตอร์อยู่ข erm ้างล่างนะครับโอเคได้อินวิเตอร์มานะครับต้องดำน้ำเอานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราดำน้ำลงมาข้างล่างนี้นะครับเพื่อนๆเน,นี่ยครับมาที่ช่องนี้สำรวจหน่อยนะครับเดี๋ยวผมลองไปด้านนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้ตามสายไฟนี้ไปดีกว่านะครับเพื่อนๆเน,นี่ยครับ สายไฟไปอันนี้เปิดไม่ได้นะมันไม่มีไม่มีไฟนะครับเพื่อนๆเราต้องเอามาเสียบนี่แหละครับอันนี้คือซีเมื่อกี้นี่ก็ซีนะครับไม่มีไฟขึ้นมาบนนี้นะครับโอเคนี่ครับเจอซีแล้วจะเอาสายไปเลยนะครับ จะเสียบเปิดประต <Whoa. Okay. S 3> <Ooh. S 1> ูทีละอันนะครับเหมือนมันยังสายมันท้าอยู่แฮะเนี่ยครับเดี๋ยวเสียบตู้ซีก่อนนะครับจะได้เปิดสองประตูเลยเนี่ยครับเสียบตรงนี้ ไฟแล้วนะครับโอ้โหลึกมากมันให้เข้ามาลึกอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้โหมีเดียมอีกเดี๋ยวเปิดซีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆ หายใจได้นะครับเพื่อนๆหายใจได้นะครับแล้วก็ค่อยลงมาอีกเนี่ยมาเปิดประตูตรงนี้นะครับปดล็อกเลยเราจะได้ลงมาง่ายๆนะครับ เอาสามไปนะครับเพื่อนๆเอ๊แต่สามมันอยู่ตรงไหนแล้วนะผมก็จําไม่ได้แล้วนะครับสามน่าจะอยู่ข้างบนนี้เนาะอ๋ออยู่นี่นะครับสาม ไปด้านนี้ดีกว่าสามอยู่นี่นะครับเนี่ยครับมาต่อสามต่อเข้าตรงนี้เรียบร้อยนะครับพันเน็กหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดำน้ำตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มันมีพิกล็อกอยู่อันหนึ่งมีโอเวอร์วอตก้านะครับทางหายใจนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับตรงนี้นะครับ นครับเพื่อหายใจได้มันเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับเป็นตะแกลงเล็กๆให้เราหายใจนะครับ ะครับเดี๋ยวเดินเข้ามาตรงนี้นะครับดำน้ำมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเจอศพนะครับศพลอยน้ำเนี่ยครับลงไปที่ศพเยอะๆเนี่ยครับ เขียนว่าเบอร์สองนะครับเพื่อนๆข้างในนี้มีตู้ล็อกฟลิกนะครับล็อกฟลิกก็คือกุญแจผีครับแต่ว่าเราไม่ไม่ได้ทําภารกิจนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาถ้ามีเวลานะครับอันนี้คือเรามาเปิดระบบไฟฟ้าก่อน จริงๆแล้วเปิดประตูตรงนี้นะครับเปิดได้นะครับเพื่อนๆให้ขึ้นมาตรงนี้นะครับหายใจก่อนนะครับหายใจตรงนี้ได้นะครับนะครับหายใจตรงนี้ช่องนี้หายใจได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะดำน้ําแล้วก็จมน้าตายนะครับแล้วก็ดำต่อเพื่อนๆเห็นตู้หมายเลขสองไหมครับเนี่ยครับอยู่นี่แล้วก็ ประตูเหล็กตรงนี้ตอนแรกมันปิดอยู่นะครับแต่ว่าผมเปิดแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ครับขอหายใจนิดนึงนะครับให้เพื่อนๆลงมาเอาหมายเลขสองนะครับเนะครับดึงไปนะครับลงข้างล่างนี้มาเนี่ยครับมาทางนี้เลยก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ นะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนก็ลากมาที่หมายเลขสอนี้นะครับโอ้มันติดอะไรก็ไม่รู้ เสียบหมายเลขสองเมื่อกี้มันติดนิดนึงนะครับเพื<ๆ>่อนๆได้แล้วนะครับเหลือแค่อันเดียวก็คือหมายเลขหนึ่งนี้นะครับเพื<ๆ>่อนๆเห็นไหมครับ<ๆ>เดี๋ยวเพื่อนๆมันถอดสาย B นี้ออกก่อนนะครับ<ๆ>แล้วเดี๋ยวไปเสียบที่ A นะครับเพื่อนๆ ครับมาตรงนี้นะครับมาเสียบเอก่อนนะครับเสียบเอแล้วนะครับข้างล่างนี้นะครับเพื่อนๆน,นะครับตรงนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับเพื่อนๆก็ามาเปิดเลย ทีนี้จะเข้าออกง่ายแล้วนะครับเ <ś le> นี่ยครับเข้าออกง่ายแล้วนะครับเพื่อนๆเ <ś le> นี่ยครับเดี๋ยวจะไปเปิดดูตรงตู้นั้นนะครับ <ś le> ว่ามันมีอะไรนะครับเพื่อนๆ <ś le> ลงมาข้างใต้นี้นะครับ แล้ก็ว้ายไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับทางขวาตรงนี้มันจะมีพิกล็อกอยู่นะครับเป็นแบบมีเดียมอ๋อเปิดได้เลยนะครับโอเค ก็ว่ายตรงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับข้างบนนี้หายใจได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับขึ้นมาตรงนี้เลยตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมครับหายใจได้โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ออกไปได้นะครับตรงทางนี้ก็ออกได้นะครับ ไปดูว่าเมื่อกี้มันมีอะไรบ้างนะครับห้องนี้เนี่ยเพื่อนๆหายใจตรงนี้เมื่อกี้นะครับออกด้านนี้เลยนะครับอุ๊ยอิมูลผมโลละเดี๋ยวผมต้องใช้ UV วีแอมหน่อยนะครับไม่งั้นอิมูนผมแย่เลยตายแน่นอนเนี่ยครับตรงนี้หายใจได้นะครับเพื่อนๆมาตรงนี้ก็ถึงแล้วโอเค เดี๋ยวแนะนําเพื่อนๆนะครับให้มาเปิดประตูตรงนี้นะครับเห็นไหมเอจีนสองนะครับก็คือเข้าข้างใต้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเปิดเลยนะครับเราจะได้เข้าออกห้องง่ายๆนะครับเนี่ยครับจะได้เข้าออกง่ายๆแล้วเราจะได้หายใจได้ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับมาเปิดประตูตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับให้ลงมาด้านล่างนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ให้มาทางนี้นะครับที่เขียนว่า C เนี่ยครับเพื่อนๆแล้วก็มากดเปิดประตูตรงนี้นะครับมันจะทําให้เราสามารถเข้าออกได้นะครับหมายถึงว่ามาเก็บตรงนี้นะครับมันเป็นเนี่ยครับ ทันขึ้นมานี่ก่อนนะครับแล้วก็ลงมาได้เลยนะครับช่องหายใจอยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อนๆมันจะให้เราเลือกนะครับว่าจะเสียล็อกพลิกสามอันหรือว่าจะเปิดล็อกพลิกเอาก็ได้นะครับกด F กับกด R นะครับ R คือเสียสามล็อกพลิกไปเลยนะครับส่วน F นี่ก็คือเสียล็อกพลิกแค่อันเดียว มันหมุนมาด้านนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมหมุนอยู่เห็นไหมครับได้แล้วเนี่ยครับได้รองเท้ากับอันนี้นะครับรองเท้านี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับซันเดย์ชูอีกละได้เยอะมากเลยนะครับเนี่ยครับขึ้นมาข้างบนโอเคนะครับก็เปิดประตูซีตรงนั้นก็จะมีล็อกพิกให้อีกอันหนึ่งนะครับก็เราเหลือ ตู้อีกแค่อันเดียวนะครับเพื่อนๆก็คืออันที่หนึ่งนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับก็เดี๋ยวเราเอาตัว A นี้นะครับมาใส่นะครับดึงออกได้เลยเพราะเราไม่จําเป็นต้องใช้แล้วนะครับแล้วก็ลากมานี่นะครับสายของมันนะครับอุ้ยมันพันกันอยู่อย่างนี้นี่เนี่ยครับสายหลักมันอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันได้ทั้งซ็อกเก็ตก็คือช่องเสียบหนึ่ง B แล้วก็ A นะครับ B กับ A นี่เราใช้จนหมดแล้วนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเราก็เลยใช้แค่ช่องหนึ่งช่องเดียวก็จะครบเลยนะครับเนี่ยครับเสียบเข้าไปเลยก็ต่อเครื่องปั่นไฟครบแล้วนะครับ3อันนี่ลิฟต์ก็ใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับลิฟต์เนี่ยครับแล้วก็กด คอนโทรลรูมเลยนะครับขึ้นไปที่คอนโทรลรูมมันเป็นห้องที่เราเข้าไปไม่ได้ครับห้องที่ล็อกจากด้านในเนี่ยครับห้องนี้เลยแต่แล้วเนี่ยเราเราเปิดล็อกนะครับอันนี้คือเราเปิดล็อกนะแต่ห้องจริงๆมันอยู่นี่นะครับเนี่ยครับกดปุ๊บก็จะเป็นการเลือกนะครับว่า เพื่อนๆอ,อยากจะให้ฝั่งไหนนะครับฝั่ง s u r v i ไ a l หรือว่าจะเป็นฝั่ง PK นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่า Immunity ผมตำ่ำเดี๋ยวผมขอใช้ UV lamp หน่อยนะครับกดเลยนะครับเพื่อนๆเ,เนี่ยครับเพื่อนๆต้องเลือกเอาว่าจะเอาเทคโนโลยีของฝั่งไหนนะครับเลือกเอาอันนี้ก็ยันเป็น ยังเป็นตะแกลงอยู่เหมือนเดิมนะครับโอ้มโลลทูแรนท์นอันนี้เพื่อนช่วยนะครับสวายลีเวิรลก็คือผู้รอดชีวิตที่อยู่ใกล้ๆเราก็จะมาช่วยเรานะครับเวลาเราล้มผมเอาอันนี้ดีกว่า แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นทูเวซิฟลายก็ดีนะครับเพื่อนๆนี่ครับอืมมันแยกได้อะดีมากเลยแต่เดี๋ยวผมเอาตะแกรงนี้ก่อนนะครับสรุปก็คือให้ฝั่ง PK นะครับกระแสะไฟฟ้าที่นี่นะครับเพื่อนๆสถานีลงไฟฟ้าที่นี่ไม่ฝั่ง PK นะครับ เรียบร้อยนะครับพีเคเข้ามายังลงไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับเซนเปาอิเล็กทริคอสเตชันนะครับก็คือลงไฟฟ้าเซนเปานะครับเพื่อนๆเป็นเซฟโซนแล้วก็ UV Spot นะครับ ก็คือเป็นที่นอนนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆมายุดลงไฟฟ้านะครับเป็นของของเราเองนะครับแล้วก็เลือกเอาว่าจะให้ใครระหว่าง PK p i c e k e e p e r หรือว่าจะให้ทาง s u r v i v o r นะครับแต่ผมเลือกให้ทาง PK นะครับกลุ่ม PK ก็เลยเข้ามาแทนที่นะครับเอาอันนี้เช้าแล้ว8โมงนะครับก็ผ่านไปด้วยดีนะครับก็คือในการเสียบตัว ตัวสายเคเบิลนะครับเพื่อนๆก็ดูตามที่ผมบอกเลยนะครับมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับมันต้องดำน้ําค่อนข้างลึกถ้าเพื่อนๆคนไหนมีซัมมิน่ยยังไม่เยอะเนี่ยผมแนะนานะครับให้หายใจในช่องตะแกรงที่ผมพาเพื่อนๆไปอะครับมันหายใจได้นะครับมันมันทำให้เราสามารถหยุดพักหายใจก่อนแล้วก็ดำน้ําต่อนะครับไม่ต้องกังวลนะครับสําหรับคนที่ซัมมิน่าต่านะครับสามารถลงมายึดอิเล็กทริคอลสเตชันก็คือโรงไฟฟ้านี้ได้นะครับเพื่อนๆ ยังไงฝากเพือเพ่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกําลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นกําลังใจให้กับา m o Channel ด้วยนะครับเพื่อ,อนๆมีคลิปเยอะนะครับลงไฟฟ้าอื่นก็มีนะครับแล้วก็เมโทรก็คือรถไฟใต้ดินที่ผมไปยึดมาหลายแห่งเหมือนกันนะครับเพื่อน,เอนๆเข้าไปดูได้วิธีการยึดแล้วก็เข้าไปแล้วเจออะไรบ้างจะเจอเลนิเกตหรือว่าจะเจอพวกซอมบี้ตัวใหญ่ๆตัวไร้ๆก็มีนะครับเพื่อน,อนๆก็ดูคลิปได้เลยมีทั้งคลิปทั้งทิกหลายๆอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเซนต์ปอลอิเล็กทริคอลสเตชันก็คือโรงไฟฟ้าเซนต์ปอนี้ผมสามารถยึดไปได้แล,แล้วแล้วส่งให้กับ PK เข้ามาดูแลนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ